คุณเคยหรือไม่ที่เคยติดอบายมุข ถ้าใครติดหนักเข้าก็เท่ากับว่าตนนั้นตกนรกทั้งเป็น เพราะมันเป็นความฉิบหายที่เห็นได้เองในโลกนี้ ควรหลีกให้ไกลอบายมุขทั้งหกนี้ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่แสวงหาความสงบและความสว่างในชีวิตทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ธรรมะพลิกชะตา พื้นที่เล็กๆแห่งการตื่นรู้ที่จะนำพาหลักธรรมคำสอนอันเป็นอากาลิโก ให้โบยบินเข้าสู่หัวใจของท่านในยุคสมัยใหม่นี้ ในหัวข้อที่ใกล้ตัวเราทุกคนเหลือเกิน นั่นคือ อบายมุขหกประตูนรกบนดิน ขอทุกท่านจงทำใจให้สงบ ทำกายให้สบาย แล้วตั้งโสตประสาทสดับรับฟังธรรมบรรยายณบัดนี้ ท่านทั้งหลายผู้มีความปรารถนาในความสุข และรังเกียจในความทุกข์ ตถาคตจะแสดงให้ท่านทั้งหลายได้เห็นถึงหนทางแห่งความเสื่อม อันเป็นเสมือนประตูนรกที่เปิดอ้าอยู่กลางเมือง เปิดอยู่กลางบ้านเรือนของท่านทั้งหลาย นรกที่กล่าวถึงนี้มิใช่ขุมนรกใต้พื้นพิภพที่ต้องรอให้สิ้นอายุไขจึงได้ไปพบเจอ แต่เป็นนรกทั้งเป็นที่เผาผลาญจิตใจ เผาผลาญทรัพย์สิน เผาผลาญความสุขและความไว้วางใจที่ท่านสามารถสัมผัสได้ในปัจจุบันชาตินี้เอง นรกบนดินนี้มีประตูอยู่หกบาน ที่คอยเชื้อเชิญให้ผู้ประมาทและขาดสติก้าวล่วงเข้าไป ประตูทั้งหกบานนี้มีชื่อเรียกว่า อบายมุข แปลว่าหนทางแห่งความฉิบหาย วันนี้จงตั้งใจฟังให้ดีเถิด จะค่อยๆเปิดประตูแต่ละบานให้ท่านได้เห็นอย่างแจ่มแจ้งว่า เบื้องหลังประตูนั้นมีเปลวไฟแห่งความทุกข์อันใดซ่อนอยู่ และท่านจะปิดประตูเหล่านั้นเพื่อก้าวเดินไปสู่หนทางแห่งความเจริญได้อย่างไร ประตูบานที่หนึ่ง ความเกียจคร้านการงาน ท่านทั้งหลาย ประตูสู่ความฉิบหายบานแรกสุด ที่มักจะแง้มเปิดรอท่านอยู่เสมอคือความเกียจคร้านในการงาน นรกของความเกียจคร้านนั้นเป็นอย่างไร มันคือนรกแห่งความว่างเปล่าและเหี่ยวเฉา เปรียบได้กับสระน้ำที่นิ่งสนิท ไม่มีสายธารใดไหลเข้า ไม่มีทางน้ำใดไหลออก ไม่ช้าไม่นานน้ำในสระนั้นก็จะเริ่มเน่าเหม็น กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคและสิ่งปฏิกูล สรรพสัตว์ไม่อาจอาศัยดื่มกิน พืชพันธุ์รอบข้างก็พลอยเหี่ยวเฉา นี่คือสภาพของคนที่เกียจคร้าน ทรัพย์สินที่เคยมีก็ร่อยหรอลงเหมือนน้ำในสระที่ระเหยไปทุกวันโดยไม่มีน้ำใหม่มาเติม ทรัพย์สินใหม่ที่ควรจะได้ก็ไม่เกิดขึ้น เหมือนฝนที่ตกไม่ถึงสระเพราะไม่มีทางเปิดรับ สติปัญญาและความสามารถก็พลอยเสื่อมถอย เหมือนปลาในสระที่ตายลงเพราะขาดออกซิเจน ร่างกายก็พลอยอ่อนแอ เพราะไม่ได้เคลื่อนไหวใช้กำลัง จิตใจก็ฟุ้งซ่านและหดหู่เพราะเห็นแต่ความล้มเหลวและความว่างเปล่าของตนเอง ผู้ที่เกียจคร้านมักจะอ้างเหตุผลสารพัดเพื่อผัดวันประกันพรุ่ง ยังเช้าเกินไป เขากล่าว แล้วก็นอนต่อ ร้อนเกินไป เขากล่าว แล้วก็พักผ่อน เย็นเกินไปแล้ว เขากล่าว แล้วก็กลับบ้าน หิวเกินไป เขากล่าว แล้วก็หาของกิน อิ่มเกินไป เขาก็กล่าว แล้วก็พักผ่อน เมื่อชีวิตมีแต่ข้ออ้าง การงานที่ควรจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จ โอกาสที่ผ่านเข้ามาก็คว้าไว้ไม่ทัน กลายเป็นคนที่ไร้ค่าในสายตาผู้อื่น และที่น่ากลัวที่สุดคือ กลายเป็นคนที่ดูถูกตนเอง นี่แหละคือนรกขุมแรก นรกแห่งความไร้ค่าที่ตนเองสร้างขึ้น ทางออกจากนรกขุมนี้คืออะไร คือการเปลี่ยนสระน้ำนิ่งให้กลายเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว จงมีความเพียรหรือที่เรียกว่าวิริยะ จงเห็นคุณค่าของหยาดเหงื่อแรงงาน จงมองว่าการงานไม่ใช่ภาระ แต่คือการฝึกฝนตนเอง คือการสร้างคุณค่าให้แก่โลกและชีวิต แม่น้ำที่ไหลอยู่เสมอย่อมใสสะอาด ชุบชีวิตให้แก่สรรพสัตว์สองฝั่งธารฉันใด คนที่มีความขยันหมั่นเพียรก็ย่อมสร้างความเจริญงอกงามให้แก่ตนเองและครอบครัวฉันนั้น จงปิดประตูบานนี้เสียด้วยกุญแจที่ชื่อว่าอุตสาหะเถิด ประตูบานที่สอง การดื่มน้ำเมาและเสพสิ่งเสพติด ท่านทั้งหลาย เมื่อประตูแห่งความเกียจคร้านเปิดออกแล้ว ความว่างและความเบื่อหน่ายก็มักจะเชื้อเชิญให้ท่านผลักประตูบานที่สอง นั่นคือการดื่มน้ำเมาและของมึนเมาทั้งปวง นรกของประตูบานนี้คือนรกแห่งความขาดสติ เปรียบได้กับคนขับรถม้าที่เก่งกาจ แต่เขากลับดื่มสุราเข้าไปจนมึนเมา บัดนี้ดวงตาของเขาพร่ามัว มือไม้ของเขาสั่นเทา เขาไม่สามารถควบคุมม้าที่กำลังคึกคะนองได้อีกต่อไป รถม้าเปรียบเสมือนชีวิต ก็จะวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปอย่างไร้ทิศทาง ไม่ช้าก็จะตกเหวหรือชนกับสิ่งกีดขวางจนพังพินาศ สติสัมปชัญญะอันเป็นนายผู้ควบคุมชีวิต ถูกทำลายลงสิ้นเชิง เมื่อขาดสติ วาจาก็พล่อย พูดจาหยาบคาย ก้าวร้าว หาเรื่องทะเลาะวิวาทสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น เมื่อขาดสติกายก็คะนอง ทำในสิ่งที่ไม่เคยกล้าทำในยามปกติ อาจล่วงเกินผู้อื่น อาจทำร้ายร่างกายตนเองและคนรอบข้าง เมื่อขาดสติ ปัญญาก็มืดบอด แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้ ถูกหลอกลวงได้ง่าย ทรัพย์สินเงินทองที่หามาด้วยความยากลำบากก็ถูกผลาญไปกับค่าสุรายาเมาอย่างง่ายดาย สุขภาพร่างกายก็เสื่อมโทรม ตับ ไต และสมองถูกทำลาย นำมาซึ่งโรคร้ายนานาประการ ครอบครัวก็เดือดร้อน ลูกเมียเป็นทุกข์ พ่อแม่เสียใจ นรกขุมนี้คือความมืดมิดที่ท่านจงใจสาดเข้ามาในชีวิตของตนเอง เป็นการดับประทีปกำปัญญาด้วยมือของท่านเอง แล้วเดินคลำทางไปในความมืด ซึ่งแน่นอนว่าย่อมต้องสะดุดหกล้มและพบเจอแต่ภยันตราย ทางออกจากนรกขุมนี้คืออะไร คือการกลับมาเป็นนายรถม้า ผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ จงเห็นโทษภัยของมันอย่างชัดเจนว่า มันไม่ได้ให้ความสุขที่แท้จริง มีแต่เพียงความสนุกชั่ววูบที่ต้องแลกมาด้วยความทุกข์มหันต์ในภายหลัง จงหันมาแสวงหาความสุขจากความสงบและความมีสติ ความสุขจากการที่จิตใจปลอดโปร่ง ร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่ากันนัก จงปิดประตูบานที่สองนี้เสียด้วยกุญแจที่ชื่อว่า สติเถิด ประตูบานที่สาม การเที่ยวเตร่ในเวลากลางคืน ท่านทั้งหลาย เมื่อสติเริ่มเลือนลางเพราะน้ำเมา ความมืดของรัตติกาลก็ย่อมเย้ายวนให้ท่านก้าวสู่ประตูบานที่สาม นั่นคือ การชอบเที่ยวกลางคืน นรกของประตูบานนี้คือนรกแห่งความไม่ปลอดภัยและการละเลยหน้าที่ เปรียบได้กับบ้านที่เจ้าของบ้านไม่ยอมปิดประตูหน้าต่างในยามค่ำคืน แต่กลับเปิดอ้าทิ้งไว้แล้วออกไปเที่ยวเตร่เตร่นอกบ้าน บ้านหลังนั้นเปรียบเสมือนตนเองและครอบครัว ย่อมเป็นที่หมายปองของโจรผู้ร้ายและสัตว์ร้ายนานาชนิด ตนเองก็ไม่ปลอดภัย เพราะกลางคืนเป็นเวลาของมิจฉาชีพและผู้ไม่ประสงค์ดี อาจถูกทำร้ายร่างกาย ชิงทรัพย์ หรือพบเจออุบัติเหตุได้ง่าย ทรัพย์สินก็ไม่ปลอดภัย เพราะมัวแต่เที่ยวเตร่ไม่มีเวลาดูแลป้องกัน ครอบครัวก็ไม่ปลอดภัย ลูกเมียพ่อแม่ที่รออยู่บ้านก็ต้องเป็นห่วงกังวลจิตใจไม่เป็นสุข ชื่อเสียงก็น่าเชื่อถือ ใครเล่าจะไว้ใจมอบหมายการงานสำคัญให้แก่คนที่กลับบ้านดึกดื่นค่อนคืน สุขภาพก็ย่อยยับ เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายที่ควรจะได้ซ่อมแซมในยามหลับก็ถูกใช้งานอย่างหนัก การงานในวันรุ่งขึ้นก็เสียหายเพราะความอ่อนเพลียและง่วงงุน การเที่ยวกลางคืนคือการนำพาตนเองไปสู่แหล่งรวมของอันตราย และในขณะเดียวกันก็คือการเปิดบ้านทิ้งไว้ให้คนในครอบครัวต้องเผชิญกับความว้าเหว่และไม่มั่นคง นี่คือนรกแห่งความหวาดระแวงและความเสื่อมโทรมทั้งต่อตนเองและคนที่ท่านรัก ทางออกจากนรกขุมนี้คืออะไร คือการเห็นคุณค่าของบ้านและความสงบในยามวิกาล จงทำให้บ้านเป็นสถานที่แห่งความสุขและความอบอุ่น ยามค่ำคืนคือเวลาสำหรับการพักผ่อนกายใจ คือเวลาสำหรับการครอบครัว ที่จะได้พูดคุยดูแลกันและกัน คือเวลาสำหรับการทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านไปในแต่ละวัน ผู้มีปัญญาย่อมใช้เวลากลางคืนเพื่อชาร์จพลังชีวิต ไม่ใช่เพื่อผลาญพลังชีวิต จงปิดประตูบานที่สามนี้เสียด้วยกุญแจที่ชื่อว่าความรับผิดชอบและการรักตนเองและครอบครัวเถิด ประตูบานที่สี่ การเที่ยวดูการละเล่นเป็นนิจ ท่านทั้งหลาย ผู้ที่จิตใจไม่สงบแม้ในยามกลางวัน ก็ยังแสวงหาความเพลิดเพลินภายนอกเพื่อกลบเกลื่อนความว่างเปล่าภายในใจ นี่คือการก้าวเข้าสู่ประตูบานที่สี่ การมัวเมาในการเที่ยวดูการละเล่น นรกของประตูบานนี้คือนรกแห่งความฟุ้งซ่าน และการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เปรียบได้กับผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ แต่เจ้าของนาไม่ยอมหว่านไถ กลับใช้เวลาทั้งหมดไปกับการวิ่งไล่จับผีเสื้อสีสวยที่บินผ่านไปมา เขาอาจจะเพลิดเพลินกับการวิ่งไล่ แต่เมื่อสิ้นสุดวัน เขาก็ไม่ได้อะไรเลย นอกจากความเหนื่อยล้า ส่วนผืนนานั้นก็รกร้างว่างเปล่า ไม่มีข้าวแม้สักเมล็ดเดียวงอกเงยขึ้นมา จิตใจของผู้ที่มัวเมาในการละเล่น ก็จะกระสับกระส่ายอยู่เสมอ คิดอยู่ตลอดเวลาว่า วันนี้มีงานที่ไหน พรุ่งนี้จะไปดูอะไรดี จิตไม่เคยสงบนิ่ง ไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน การงานถูกทอดทิ้ง เพราะใจมัวแต่พะวงอยู่กับความบันเทิง เวลาอันมีค่าซึ่งเป็นทรัพยากรที่ไม่อาจเรียกคืนได้ ก็หมดไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดต่อชีวิต เงินทองก็สิ้นเปลืองไปกับค่าตั๋ว ค่าเดินทาง และค่าใช้จ่ายจิปาถะ ปัญญาไม่เกิด เพราะจิตถูกฉาบไว้ด้วยความสนุกสนานตื่นเต้นผิวเผิน ไม่เคยมีเวลาได้ขบคิดพิจารณาถึงสัจธรรมของชีวิต นรกขุมนี้คือนรกที่ดูเหมือนสวรรค์ เป็นนรกที่เคลือบไว้ด้วยน้ำตาล มันดูสนุกสนาน แต่กำลังกัดกินเวลาและโอกาสในชีวิตของท่านไปทีละน้อย จนกระทั่งท่านหันกลับมามองอีกครั้ง ก็พบว่าตนเองแก่ชราลง โดยที่ยังไม่ได้สร้างสาระแก่นสารใดๆให้กับชีวิตเลย ทางออกจากนรกขุมนี้คืออะไร คือการรู้จักสันโดษ คือความยินดีในสิ่งที่ตนมี และการแสวงหาความสุขจากภายใน จงฝึกฝนจิตใจให้พบความสุขจากความสงบ จากการทำงานที่สำเร็จ จากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือจากการภาวนา จงเป็นเจ้าของนาที่ลงมือหว่านไถ แล้วชื่นชมกับรวงข้าวสีทองที่ตนเองสร้างขึ้นมา ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ที่วิ่งไล่จับผีเสื้อไปวันๆ จงปิดประตูบานที่สี่นี้เสีย ด้วยกุญแจที่ชื่อว่า การรู้จักประมาณ และการเห็นคุณค่าของเวลาเถิด ประตูบานที่ห้า การเล่นการพนัน ท่านทั้งหลาย ประตูบานนี้อันตรายยิ่งนัก มันคือประตูที่นำไปสู่ความพินาศอย่างรวดเร็วและรุนแรงที่สุด นั่นคือการเล่นการพนัน นรกของประตูบานนี้คือนรกแห่งความโลภและความเกลียดชังที่เผาไหม้ เปรียบได้กับการดื่มน้ำทะเลเพื่อแก้กระหาย ยิ่งดื่มก็ยิ่งเค็ม ยิ่งเค็มก็ยิ่งกระหาย ยิ่งกระหายก็ยิ่งดื่ม วนเวียนอยู่อย่างนั้น จนกว่าร่างกายจะทนไม่ไหว และถึงแก่การตายการพนันก็ฉันนั้น มันไม่เคยทำให้ใครพอ นี่คือเปลวไฟจากนรกของการพนัน เมื่อชนะก็ก่อให้เกิดความโลภ อยากได้อีกไม่สิ้นสุด เมื่อแพ้ก็ก่อให้เกิดความโกรธแค้น และพยาบาท อยากจะเอาคืน สร้างเวรสร้างศัตรู ผู้ที่เสียพนันให้เราย่อมผูกใจเจ็บ ผู้ที่เราไปเล่นเสียให้เขาก็อาจดูแคลน ทรัพย์สินที่หามาทั้งชีวิต อาจหมดสิ้นไปในคืนเดียว นี่คือการทำลายล้างที่รวดเร็วที่สุด เป็นที่ดูหมิ่นและไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคม ไม่มีใครเชื่อในคำพูดของผีพนัน ไม่มีใครอยากจะแต่งงานด้วย หรือหากมีครอบครัวแล้ว ก็จะนำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวอย่างแสนสาหัส เป็นบ่อเกิดแห่งอาชญากรรม เมื่อสิ้นเนื้อต้องตัว ก็มักจะนำไปสู่การลักขโมย จี้ปล้น โกหกมดเท็จ เพื่อหาเงินมาเล่นพนันต่อ นรกขุมนี้คือการจุดไฟเผาตัวเองและคนรอบข้าง ด้วยเปลวไฟแห่งโลภะและโทสะ มันคือการยอมมอบชีวิตให้แก่ความบังเอิญ แทนที่จะสร้างชีวิตด้วยการกระทำของตนเอง เป็นการปฏิเสธกฎแห่งกรรมอย่างสิ้นเชิง ทางออกจากนรกขุมนี้คืออะไร คือการตระหนักรู้ว่า ไม่มีความร่ำรวยใดที่ยั่งยืนที่ได้มาโดยง่าย จงหันกลับมาเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม เชื่อมั่นในการกระทำของตนเอง ความเจริญงอกงามที่แท้จริง เกิดจากสติปัญญาและความขยันหมั่นเพียร ไม่ใช่จากการเสี่ยงโชค จงยินดีในทรัพย์ที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง แม้จะน้อยนิด ก็ยังน่าภาคภูมิใจกว่าเงินที่ได้มาจากการพนัน ซึ่งเป็นเงินร้อนที่แฝงไว้ด้วยน้ำตาและความทุกข์ของผู้อื่น จงปิดประตูบานที่ห้าที่แสนอันตรายนี้ให้สนิท ด้วยกุญแจเหล็กกล้าที่ชื่อว่า สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ และการเอาชนะใจตนเองเถิด ประตูบานที่หก การคบคนชั่วเป็นมิตร ท่านทั้งหลาย เราได้เดินทางมาถึงประตูบานสุดท้าย และอาจเป็นประตูที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือประตูทางเข้าไปยังประตูบานอื่นๆทั้งห้าที่กล่าวมา นั่นคือการคบคนชั่วเป็นมิตร หรือการมีปาปะมิตร นรกของประตูบานนี้คือนรกแห่งการถูกฉุดคร่าลงสู่ที่ต่ำ เปรียบได้กับผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ แต่ถูกนำไปเก็บไว้ในห้องเดียวกับปลาเน่า แม้ผ้าผืนนั้นจะไม่ได้สัมผัสกับปลาเน่าโดยตรง แต่ไม่นานกลิ่นเหม็นของปลาเน่าก็จะซึมซาบเข้าไปในทุกอนูของเนื้อผ้า จนกลายเป็นผ้าเหม็นที่ไม่มีใครต้องการฉันใด คนดีๆที่ไปคบหาสมาคมกับคนพาล ก็ย่อมถูกกลิ่นอายแห่งความชั่วร้าย ซึมซาบเข้าไปในความคิดจิตใจฉันนั้น มิตรที่ชักชวนให้ท่านเกียจคร้าน คือคนพาล มิตรที่ชักชวนให้ท่านดื่มสุรา คือคนพาล มิตรที่ชักชวนให้ท่านเที่ยวกลางคืน คือคนพาล มิตรที่ชักชวนให้ท่านมัวเมาในการละเล่น คือคนพาล มิตรที่ชักชวนให้ท่านเล่นการพนัน คือคนพาล การคบคนพาลจะทำให้ท่านเห็นผิดเป็นชอบ มองว่าเรื่องเสื่อมเสียเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องโก๋เก๋ ท่านจะค่อยๆถูกกลืนกินทิฏฐิ หรือความเห็นและศีลธรรมอันดีงามไปทีละน้อย โดยไม่รู้ตัวจนในที่สุด ท่านก็จะกลายเป็นเหมือนพวกเขา นรกขุมนี้คือการสูญเสียตัวตนที่ดีงามของท่านไป เป็นการยอมให้คนอื่นมาเป็นผู้กำหนดชะตากรรมชีวิตของท่านไปในทางที่เสื่อมทราม ทางออกจากนรกขุมนี้คืออะไร คือการรู้จักคบมิตร จงแสวงหากัลยาณมิตร คือมิตรที่ดีงาม กัลยาณมิตรเป็นอย่างไร คือมิตรที่ตักเตือนเมื่อท่านทำผิด คือมิตรที่สนับสนุนเมื่อท่านทำดี คือมิตรที่ชักนำท่านไปในทางเจริญ ชวนท่านไปหาความรู้ ชวนท่านไปทำบุญ ชวนท่านไปสร้างสรรค์สิ่งดีงาม คือมิตรที่ไม่ทอดทิ้งท่านในยามตกทุกข์ได้ยาก การมีกัลยาณมิตรเป็นเครื่องนำทาง ถือเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เป็นทั้งหมดของชีวิตที่ดีงาม เพราะมิตรที่ดีจะเปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางให้ท่านหลีกเลี่ยงประตูนรกทั้งห้าบานแรกได้ จงใช้ปัญญาพิจารณาผู้คนที่อยู่รอบตัวท่าน แล้วจงปิดประตูบานสุดท้ายนี้เสียด้วยกุญแจที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเลือกคบคน และการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในหมู่ของบัณฑิตและผู้รู้เถิด ท่านทั้งหลาย บัดนี้ได้เปิดประตูนรกบนดินทั้งหกบาน ให้ท่านได้เห็นถึงเปลวไฟแห่งความทุกข์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแล้ว นรกแห่งความว่างเปล่าจากความเกียจคร้าน นรกแห่งความมืดบอดจากการขาดสติ เพราะของมึนเมา นรกแห่งความไม่ปลอดภัยจากการเที่ยวเตรยามวิกาล นรกแห่งความฟุ้งซ่านจากการมัวเมาในการละเล่น นรกแห่งความโลภโกรธจากการพนัน นรกแห่งการถูกฉุดลงต่ำจากการคบคนพาล
ประตูทั้งหกนี้หาได้มีใครมาบังคับให้ท่านเปิดไม่ หากแต่เป็นตัวท่านเองที่เป็นผู้ผลักมันเข้ามาในชีวิต ด้วยความประมาท ด้วยความไม่รู้ ด้วยการตามใจกิเลส คำสอนของตถาคตในวันนี้มิใช่ข้อบังคับที่จองจำ แต่เป็นแผนที่ที่ชี้ให้ท่านเห็นว่า ทางใดคือเหว ทางใดคือหนาม ทางใดคือทางตัน เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเดินในเส้นทางที่ราบรื่น ปลอดภัย และนำไปสู่จุดหมายปลายทางคือ ความสุขที่แท้จริง ความสุขนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันอยู่ตรงข้ามกับประตูทั้งหกนี้เอง ความสุขจากการมีทรัพย์สินที่เกิดจากความขยันหมั่นเพียร ความสุขจากการมีจิตใจที่ปลอดโปร่งด้วยสติสัมปชัญญะ ความสุขจากความอบอุ่นและปลอดภัยในครอบครัว ความสุขจากความสงบและการรู้จักพอ ความสุขจากความภาคภูมิใจในการเลี้ยงชีพที่สุจริต ความสุขจากการมีกัลยาณมิตรที่คอยเกื้อหนุน นี่คือสวรรค์บนดิน สวรรค์ที่ท่านสร้างได้ด้วยการกระทำของท่านเองในปัจจุบันขณะ ท่านทั้งหลายจงนำธรรมบรรยายในวันนี้ไปพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ จงสำรวจดูชีวิตของท่านว่า มีประตูบานใดที่กำลังแง้มเปิดอยู่หรือไม่ หากมีจงรีบรวบรวมความกล้าหาญปิดมันเสีย ด้วยกุญแจแห่งสติและปัญญา ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ไม่ประมาท จงเป็นผู้ที่มีสติอยู่ทุกเมื่อ จงเป็นผู้ที่สามารถปิดประตูแห่งความเสื่อม และเปิดประตูแห่งความเจริญให้แก่ชีวิตของตนเองได้ ขอความสุข ความสงบ และความสว่างแห่งปัญญา จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
และนั่นคือพระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าในหัวข้อ อบายมุขหก ประตูนรกบนดิน หวังว่าทุกท่านจะได้รับแสงสว่างและแนวทางในการดำเนินชีวิตให้พ้นจากความทุกข์และความเสื่อมทั้งปวง ธรรมะพลิกชะตาในวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกย่างก้าวของท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยสติและปัญญา สวัสดีครับ